ไม่สวยแต่เร้าใจ โอ้นกสวยครับ นกตัวนี้ปาก ปาก เล็กนะครับปากเล็กเรียวสวยมากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ จะพาทีมงานมาต่อนกครับ ที่อยู่ข้างหลังคือมีลุงแดงกับลุงลานะครับทีมงานจักรพงศ์นะครับ ที่ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันเดี๋ยวจะพาไปจัดอยู่ข้างแม่น้ำป่าสักครับวันนี้ครับไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายหน่อยนะครับสายก็ไม่มีปัญหาครับนกหมาน เดี๋ยวมีอะไรนกอะไรดีๆ ของนกต่อของลุงลาหรือของลุงแดงนะครับ ทางจักรพงศ์จะแนะนำให้ว่าอยากได้อะไรของแกมีแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะ ไปวางนกแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเอาตอนนี้เดินทางแล้วครับตามผมมาครับ มาแล้วครับ เนี่ยครับเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนา กว้างนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็น ทุ่งนาที่เขาเกี่ยวข้าวกำลังออกใหม่ๆนะครับช่วงนี้ เกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะไถหว่านถั่วนะครับหว่านถั่วแล้งนะครับ นี่ครับหว่านถั่วแล้ง ทางเพชรบูรณ์ เป็นการหว่านถั่วแล้งนะครับ ไม่เหมือนอยู่ทางภาคอีสานนะครับทางภาคอีสานนี่คือเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเลยนะครับ แล้วเลยไม่มีไม่มี พืชที่จะ ปลูกต่อเนื่องนะครับนอกจากเขาขุดบ่อขุดสระนะครับที่จะปลูกผักปลูกหญ้านะครับอันนี้ เกี่ยวข้าวออกก็คือทำถั่วทำถั่วนะครับทำถั่วแล้งนะครับถั่วเขียวเขาเรียกว่าถั่วมันถั่วเขียวถั่วมันเนี่ยครับที่เขาทำถั่วงอกกันเลยครับทำ อาหารทำขนมให้เรากินนี่แหละครับ นะครับทุ่งนากว้างนะครับนกเยอะนะครับตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือแม่น้ำป่าสักนะครับแม่น้ำป่าสัก แม่น้ำป่าสัก ปลาก็ เยอะนะครับปีนี้รู้สึกว่าเยอะนะครับน้ำท่วมหมดแถวนี้ท่วมหมดนะครับท่วมแต่ไม่ไม่ไม่ถึงกับเสียหายนะครับ อ่านี่เขาบานใหม่ท่วมแรงตะท่วมตายไปแล้วรอบนึง บานใหม่อันนี้บานที่หลังบานรอบที่สามที่สี่แล้วเนี่ย ครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงไปถึง ที่วางนกเดี๋ยวจักรพงศ์จะ จัดให้ดูนะครับว่าวางตรงไหนจะไปเป้าหมายที่เมื่อวานนี้มาเจออาจารย์ แกมาเยี่ยมจักรพงศ์แกมาจากผู้เตยนะครับก็ จักรพงศ์มาฟังเสียงนกจักรพงศ์นกตัวนี้ตัวนี้น่าเสียงดีเดี๋ยววันนี้ไปจัดครับตามคำตามคำขอนะครับทีมงานตามมาครับ ด้านหลังครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับตอนนี้ก็ลุงแดงนะครับ กำลัง แต่งกิ่งนะครับอยู่ต้นต้นดอกดอกจานนะครับ ดอกจานหรือดอกทองนะครับดอกจานบานสะพรั่งหน้าแรงครับกำลังเริ่มจะออกดอกปลีนะครับ อ้าวโน่นนะครับแกกำลังแต่งกิ่งอยู่โน่นครับ มองไกลๆก็คงเห็นนะครับถ้าคนแก่ตาไม่เห็นก็ <laughs> พยายามซูม <laughs> อ้าวทางนู้นครับอย่างนี้ป่าข้าวยังไม่กำลังใกล้จะเกี่ยวแล้วน่าจะเกี่ยวหลังจักรพงศ์สักหน่อยนะครับโน่นลุงลานะครับลุงลาใส่ต้นมะขามใส่ไปแล้วไปซุ่มอยู่นู่นครับ ซุ่มอยู่ข้างข้างทางนู่นครับ ข้างข้างทางนู่นอยู่นู่น ก็ รอฟังรอฟังผลแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีช็อตเด็ดๆยังไงเดี๋ยวผม จะ ถ่ายให้ชมหลังจาก ที่ นั่งสักพักหนึ่งนะครับมี เสียงนกเถียงกันผมนั่งอยู่นู้น ซุ่มอยู่นู้น ต้นเอมอไซค์ซาเล้งนะครับ ลุงลาก็อยู่นู่น แล้วก็ เดี๋ยวผมได้ยินเสียงเถียงกันอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็น่าจะ ไม่ไม่ได้ถ่ายนะครับมันอยู่ไกลไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนขันนะครับ ก็ได้ยินเสียง เรียกเสียงครูอยู่สักพักหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่าผมไปริมแม่น้ำป่าสักเลยนะครับอยู่ข้างล่างเลยครับต้องเดินลงไป อ่ะว่ามันใช่หรือมันมันมันติดหรือเปล่านะครับ ได้ยินเสียงเงียบไปแล้ว ว่าอาจจะ ติดหรือเปล่านก โอ้เดี๋ยวนะครับ ดูทางชันลงไปนะครับ ผม อ่า ต้องลงไป โอ้ โอ้ติดครับติดเนี่ยครับอยู่อยู่ข้างบนนะครับเนี่ยอยู่ข้างบนในริมแม่น้ำป่าสักแต่ผมต้องลงไปข้างล่างนะครับ นะครับ ติดนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับเจ้าเพชรเมืองกาญนะครับอ่ะลุงแดงดอง อ่ะเอาจับกล้องให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมลงไป ถ่ายเดี๋ยวถ่ายถ่ายบนเลยนะเดี๋ยวผมจะ อ่ะเดี๋ยวผมลงไปครับ โอ้โห
โอ้โหลงดีๆลงดี
โอ้ ต้องไปกิ้งลงแม่น้ำป่าสักเลย นี่ครับ ลงไปลึกนะครับ โอ้ นี่ครับ
ๆติดตัวอะไรก็ไม่รู้นะ
โอ้ลงแล้วหมานครับหมาน เปิดงานวันแรกด้วยพะเนียดป๋าลานะครับพะเนียดป๋าลามาอยู่กับผมสอง สองอันนะครับ สองตัวแล้ว ไม่สวยแต่เล้าใจ <laughs> เนี่ย ครับ ไม่สวยแต่เร้าใจ โอ้นกสวยครับ นกตัวนี้ปาก ปาก เล็กนะครับปากเล็กเรียวสวยมากนะครับ
โอ้ปากเล็กเรียวๆสวย
นะครับปากเล็กๆเรียวเดียวเห็นไหมแดง
เห็น
ชัดเจนไหม
ชัดแจ๋วเลยคนนี้
เออเนี่ยครับ ชัดเจนนะครับนี่นกต่อครับเดี๋ยวเราดูไม้ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปกันครับเอาถอยขึ้นหน่อยลงเลยแดง โอ้โห ลง ขึ้นยากเลยชันครับ อ่ะ โอ้ทุลักทุเลเหลือเกิน โอ้ อ่ะครับมา ชมนะครับมาชม เดี๋ยวผมจะปลด ปลดให้ดู อ่ะเดี๋ยวจับดูก่อนครับ โอ้ตัวใหญ่สวย น้ำหนักมือดีเต็มมือเลย ครับ นะครับ ดูไม้ต่อไปว่าจะ ติดนกแล้วจะจวดต่อหรือเปล่า โอ้เสียง
ติด
เสียงพอได้อยู่
อืม
ฟังอยู่เมื่อเช้านี่ครับ เมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เมื่อเช้า ฟังเสียงพอได้อยู่ ครับนี่ครับ
ดูลายดิงามไหม
ได้พลอยยังงามเลย ครับสุดยอดครับนี่ครับนกต่อ อ่าจวดๆครับ